ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการ ซ่อมแอร์ของ mitsubishi mirage ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็คันนี้แอร์ไม่ค่อยเย็นครับ ลูกค้าแจ้งว่า เหม็นกลิ่นอับภายในรถครับ ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะจะสกปรกครับ เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมา ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับภายนอกก็จะมีน็อตยึด เชื่อมต่อกับเข้าตู้แอร์ครับ ครับขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ นี่ครับภายในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ ขยับคานเหล็กครับ แล้วก็นี่คือตู้แอร์ครับ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับเนี่ยครับ ครับขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ก็นี่คือขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ เราก็ใช้น้ำยาเข้าไปกัด คราบสกปรกครับ ครับก็หลังจากที่เราล้าง ทำความสะอาด ตู้แอร์เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับตู้แอร์ก็สภาพก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ ด้วยงบประมาณที่จำกัดของลูกค้าครับ ก็ เดี๋ยวเราจะล้างให้ลูกค้าใช้ไปก่อนครับ ก็ลูกค้ามีงบค่อยมาเปลี่ยนใหม่ครับ ครับนี่คื ฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ของเดิมค่อนข้างดำครับ ของใหม่ครับ ก็ทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับก่อนที่เราจะใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็เรียบร้อยครับเราก็ได้ทำการ ประกอบ คอนโซล เข้าสู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ตอนนี้น้ำยาแอร์แล้วก็เติมเต็มแล้วครับ ก็แอร์ก็ออกมาเย็นกว่าเดิมเยอะครับ ใช้ได้ครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งคันครับ mitsubishi mirage ปี สองพันสิบสาม ครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์อ่าถอดหรือล้างทำความสะอาดตู้แอร์ครับ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม